أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญความโปรดปรานจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านครับ รายการแสวงหาความจริงได้ดำเนิน นะครับ มาถึงในตอนที่ เกี่ยวกับอายะห์ อายะห์หนึ่ง นะครับในซูเราะห์อัลมาอิดะฮ์ซึ่งเป็นซูเราะห์ที่ห้า ซูเราะห์ที่ห้า อายะห์ที่ห้าสิบห้า ซึ่งชีอะห์ได้ใช้ยกเป็นหลักฐาน ในการสนับสนุนท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบว่าท่านอาลีคือคอลีฟะห์คือผู้ปกครองหลังจากท่านนบีได้เสียชีวิตไป เราก็ได้วิเคราะห์กันในรายละเอียดไปพอสมควรแล้วทีนี้อาจารย์อามีนมีประเด็นไหนจะมาเสริมถ้าพี่น้องจับประเด็นให้ดีนะครับ จับประเด็นให้ดีนะครับสิ่งที่เราย้ำเสมอคือมันไม่เกี่ยวกันไอ้คำพูดเนี่ยพี่น้อง
อืม
จำไว้ให้ดีมันไม่เกี่ยวกันเลยโยงกันเองไม่เกี่ยวกันเลยไม่ได้ตรงประเด็นไม่ได้ชัดเจนมันไม่เกี่ยวกันเลย
อืม
นะครับและสุดท้ายก็คือมันเป็นหลักฐานที่เชื่อถือไม่ได้ตามกระบวนการวิชาการจะเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรอาจารย์อามีนนะครับได้โปรดช่วยวิเคราะห์ต่อไปจาก
อืม อืม
สืบเนื่องจากครั้งที่แล้ว
ครับ
เชิญพบปะทักทายพี่น้องก่อนครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลีลอะซีมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมอาจารย์อามีนมีอะไรจะสืบเนื่องจากครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีอะไรที่เราจะหักล้าง
อืม
นะครับความเชื่อความเข้าใจเหตุผลที่ผิดๆของผู้รู้ชีอะห์อาจารย์ไม่ใช่คำว่าอ้าวมั่วก็มั่วนะที่ยกอายะนี้มาแล้วมาสนับสนุนท่านอาลีในการเป็นคอลิฟะห์ผู้นำหลังจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
มั่วมั่ว ครับ ครับ เอ่อประเด็นก็ต้องย้อนอ่านกุรอานให้ฟังใหม่อีกนะเพราะว่าพี่น้องบางทีอาจจะ
อืมอืม
คือเสียดายนะอาจารย์ชริฟ
ต้องทวนต้องทวน
ถ้าหมายถึงว่าเสียดายตรงที่ว่าถ้าไม่ได้ฟังสองสอง
ตอนแรก
สองตอนแรกเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้อ่า
คือมันมันก็มีมุมแย้งเยอะใช่ไหมที่เราแย้งไป
อืม
ก็อินชาอัลลอฮ์คงจะหมุนหมุนดูกัน
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
เพราะเราการรายการเราเป็นรายการต่อเนื่อง
เพราะว่ามันเป็นเรื่องวิชาการด้วยแล้วก็มันมันฟังครั้งเดียวอาจจะไม่เก็ตไม่เข้าใจ
ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง
อืมแล้วก็รายการต่อเนื่องอ่ะ
เราอาจจะย้ำๆหน่อยเน้นๆซ้ำบ้างอะไรบ้าง
ทีนี้ อ่าทีนี้ ประเด็นอยู่ที่อัลกุรอานซูเราะห์อัลมาอิดะฮ์ซูเราะห์ลำดับที่ห้า โองการที่ห้าสิบห้า
ครับ
อินนามะวะลียุกุมุลลอฮุวะรอซูลุฮูวัลลซีนะอามานุลลซีนะยุกีมูนัสศอละฮ์วะยุตุนะซะกาฮ์วะฮุมรอกิอูน
ครับ
อัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงแล้วแท้จริงแล้ว วะลี ซึ่งเราก็ย้ำอยู่เสมอว่าเราจะยังไม่อภิปรายตรงนี้ณเดี๋ยวนี้
อืม
ว่าวะลีตรงนี้แปลว่าอะไรเพราะตรงนี้เป็นเรื่องขัดแย้งซึ่งซับซ้อนที่จะต้องชี้แจงกันเอาเป็นว่าวะลีของเจ้า
ครับครับ
ก็คืออัลลอฮ์ คือรอซูลของพระองค์คือบรรดาผู้ศรัทธาซึ่งดำรงไว้ซึ่งการละหมาดดำรงไว้ซึ่งการจ่ายซะกาตและเขา
อืม
เป็นผู้รุกัว เป็นผู้โก้งโค้งรุกัว
อืม ครับ
รอก็อะนะ ชีอะห์บอกว่า นี่คือโองการประกาศให้อาลีเป็นคอลิฟะห์
ครับผม
เพราะเขาไปแปลว่าวาลีแปลว่า ผู้ปกครอง
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าบรรดาผู้ศรัทธาซึ่งละหมาดจ่ายซะกาตรุกัวนี่คืออาลี
อืม
ซึ่งเป็นประเด็นที่เราอธิบายไปในครั้งที่แล้วเขาอ้างว่ามีหะดิษ
ครับ
มีหะดิษมีอยู่ว่า อาลีเนี่ยละหมาดอยู่ในมัสยิด ละหมาดอยู่ในมัสยิดทีนี้ในขณะละหมาดพอถึงจังหวะที่รุกัว
ครับ
อยู่ในท่ารุกัว
อืม
มีเขาเรียกคนขอทานมา มีคนขอทานมาแล้วก็มาขอรับบริจาคซะกาตจากอาลีซะกาตเราบอกซะกาตนะ
อ่า ซะกาตอ่า
ใช่ปะมาขอรับบริจาคซะกาตจากอาลีอาลีก็เลยบริจาคแหวนให้กระดิกนิ้วเป็นการส่งสัญญาณว่าเนี่ยมาเอาแหวนให้
โอ้โห <laughs> อ่า
นี่รายงานของเราบอกว่ากระดิกนิ้วของเขาแกจะยังไงก็แล้วตามแต่ก็คือให้แหวนให้
แต่ชีอะห์อ้างรายงานของเรา
อ่านรายงานของเรา
อ้างของเราเป็นหลักฐานสนับสนุนเขา
ของเราเป็นหลักฐานสนับสนุนเขา
อ่า
อ้างบริจาคแหวนให้ทีนี้ เพราะฉะนั้นคำว่าบรรดาผู้ศรัทธาซึ่งดำรงไว้ซึ่งการละหมาดหมายถึงอาลี
อืม
ซึ่งกำลังละหมาดและจ่ายซะกาต ขณะรุกัว
อืม
อ่านี่นี่คือจังหวะของเขาที่เขาอธิบายกุรอานนี้
<laughs>
เขาบอกว่านั่นแหละหลักฐานโอ้โหจะตั้งคนสักคนหนึ่งเป็นคอลิฟะห์เนี่ยโอ้โหวนไปวนมาแล้วไม่ เข้าใจยากเหลือเกิน
นั่นน่ะสินะ
ต้องใช้หะดีษอธิบายตำแหน่งเหมือนที่เราบอกถ้ากุรอานถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลักยึดมั่นเสาของศาสนาเลยเนี่ย ชีอะห์บอกว่าอิหม่ามเป็นเรื่องของเสาศาสนา
แต่สุดท้ายก็
ต้องใช้หะดีษเสริม
ไม่เคลียร์ในตัวมันเอง
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ในตัวมันเองทั้งๆที่รอซูลเนี่ยตำแหน่งนี้ไม่ต้องใช้หะดีษเสริม
อืม
อ่านกุรอานบทเดียวเปลี่ยงจบ
ครับ
และตำแหน่งรอซูลต่ำกว่าตำแหน่งอิหม่าม
อืมนั่นน่ะเราเราบอกไปแล้วตอนต้นเลย
เราบอกไปแล้วเราบอกไปแล้วตอนต้นที่นี่อาจารย์ชริฟ เราก็ได้อธิบายไปไม่ว่าจะเป็นมุมที่ว่า มันจะไปได้ยังไง
เออ
คนมันละหมาดกันเต็มแล้วก็จะขึ้นไปแถวแรกที่อาลีอยู่ได้ยังไงไปเอาแหวน
นั่นไงเอาละเราเราเราพูดไปแล้วตรงนี้
ทีนี้ประเด็นต่อมาอาจารย์ชริฟที่มันเป็นข้อกังขา
อืม
ถ้าจะยึดตามหะดีษนี้ที่มันเป็นข้อกังขาก็คือว่า
ครับ
คืออาจารย์ชริฟนบีให้ความสำคัญเนี่ยการละหมาดญะมาอะห์
ถูกต้อง
ใช่ไหม การละหมาดญะมาอะห์ถึงขนาดขู่ จะเผาบ้านคนที่ไม่ยอมไปสุเหร่า
อืม
ผมถามอาจารย์ชริฟว่า อาลีเป็นหนึ่งในผู้ที่จะสนับสนุนการละหมาดญะมาอะห์ไหมล่ะ
ชัวร์
ชัวร์
แน่นอน
และการจ่ายซะกาตเนี่ยมันสนับสนุนการละหมาดญะมาอะห์ตรงไหน อาจารย์ชริฟฟังให้ดีนะ อาลีกำลังอยู่ในสภาพละหมาดญะมาอะห์
มีคุชัว
มีคูชัวต้องน้อมน้อมต้องคูชัวโอเคคูชัวในอีกอีกประเด็นหนึ่ง
นอบน้อมอืม อืม
แต่ประเด็นคือกำลังอยู่ในสภาพการละหมาดญะมาอะห์
อืมอืม
เผลอๆเนี่ยตามรายงานของชีอะห์เดี๋ยวเราจะพูดอาลีอาจจะเป็นอิหม่ามเองเลย
อืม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 
ประเด็นก็คือว่าคนมาขอ ซะกาตในขณะที่ทำเขากำลังละหมาดกันอยู่
อืม
ซึ่งเป็นซึ่งเป็นอะไรที่ไม่สมควร
ถูกต้อง
และถ้าสมมติมองจากสิ่งที่นบีเนี่ยให้ความสำคัญกับการละหมาดญะมาอะห์ เป็นไปได้ยังไงอาลีจะสนับสนุนให้คนไม่ละหมาดญะมาอะห์ด้วยการให้ให้มันจ่ายซะกาตในขณะละหมาด
อืม
คนจะได้ไอ้คนคนนั้นจะได้ละหมาดไม่ได้เพื่อจะเอามาเอาซะกาต
อืม
อาจารย์ชริฟเข้าใจนะ
ใช่
ผมพูดเคลียร์หรือเปล่าหรือต้องพูดซ้ำ
อืมก็คือท่านอาลีไม่ไม่ไม่สนใจที่จะอยากให้เขาละหมาดญะมาอะห์ด้วย
เออ
ให้แหวนจบจบไป
เอาแล้วยังไง แล้วยังไง
อืม ครับ
แล้วที่สำคัญไอ้คนคนนี้ก็ไม่ได้ละหมาดญะมาอะห์ แล้วก็กลับไปมึงมีมันมีรายงานเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก
อืม มีรายงานว่า ตามรายงานเอาจะเชื่อได้เชื่อไม่ได้ค่อยว่า
ตามรายงานของชีอะห์นะของของชีอะห์เลย
ของชีอะห์เลย
ของชีอะห์เขาบอกซอฮ์เลยของเขาเนี่ย
กลับไปโดยไม่ได้ละหมาด
กลับไปโดยไม่ได้ละหมาด
โอ้
เอาแล้วยังไงตกลงเนี่ยอาลี ไม่ส่งเสริมให้คนละหมาดญะมาอะห์ใช่ไหม
อืมทำหลักแล้วนะสมมติเรื่องมันอยากจะจริงนะสมมติอยากจะเป็นเรื่องจริงอาลีก็ให้เขาละหมาดก่อน
เออ
เสร็จแล้วก็เรียกหาตัวใครประกาศจะ
แล้วก็เรียกหาใครประกาศ
อ่า
อิหม่ามบ้านเรายังอย่างนั้นเลย
เออ
และอาลีเนี่ยบีตอลิบ
ใช่
แล้วคุณจะบอกอาลีรู้แล้วว่าเขาละหมาดญะมาอะห์
ให้พูดอย่างนี้ทึกทักเองไม่ได้
อ้าว ไม่แล้วอาลีรู้ได้ไง
นั่นน่ะสิ
ก็กำลังละหมาดอยู่อาลีไปถามจากไหนอ่ะ
อิหมัมรู้ทุกอย่าง
โอ้ยนั้นงั้นไม่ต้องพูดแล้วแต่งั้นมาคุยเรื่องอิหม่ามรู้ทุกอย่างก่อนดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะ
<laughs> อิหมัมรู้ทุกอย่างอาจารย์
ฮะ ถ้าอิหม่ามเป็นอัลลอฮ์แล้วเนี่ยมึงไม่ต้องเถียงเลยเรื่องนี้
ผมตอบตามความเชื่อชีอะห์นะอิหมัมรู้ทุกสรรพสิ่งในจักรวาล
อืม อืม
โอ้จบเลยถ้าพูดอย่างนี้จบเลยไม่จะว่าไงแล้ว
จบครับ พูดแบบอาจารย์ฟริดนะไปวัดนะ
<laughs> เออ
ไปวัดอาจารย์ชริฟทีนี้
อ้าวต่อต่ออันเรื่องเนี้ยต่อเรื่องเนี้ย
เรา อ่านบอกเรื่องนี้ ประเด็นก็คือว่า อาจารย์ชริฟชีอะห์เนี่ยเวลาเขาอธิบายโองการนี้เขาจะพูดสวยสวยหรูนะ
อืม
เป็นที่เอกฉันท์ในระหว่างอาลีซุนนะห์และชีอะห์ว่าโองการนี้ได้ลงมาให้อาลีอิบนุอบีตอลิบ
นั่นนะทำเสียงเท่อีกแล้ว
อ่าเขาเขาจะพูดอย่างนั้นนะนะก็จะพูดอย่างนี้แล้วเขาจะบอกว่า เนี่ยในตัฟซีรของซุนนีไม่ว่าจะเล่มนั้นไปดูเลยดุรมันซูรของซูยูตี
<laughs> อืม
มาฟาติฮุลฆอยบของตัฟซีรรอซีตัฟซีรอิบนุกะซีรนั่นนั่นนี่นี่นี่บอกเหมือนกันเอกฉันท์
โอ้โห
ใช้ว่าเอกฉันท์มีมติเอกฉันท์เนี่ยผมไม่เปิดแล้วแต่พูดสรุปในเล่มนี้เล่มนี้ชีอะห์ในอิสลามเนี่ยเนี่ยเขียนโดยตอบะตอบะอีเนี่ย
เท่เท่ แปล
อัลลามะฮุเซนตอบะตอบะอีเนี่ย
แปลโดย
แปลแปลโดยอะไร สถาบันฝ่ายฝ่ายการแปลเขาแปลกันหลายคน
อ๋อ
ฝ่ายการแปลสถาบันส่งเสริมการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับอิสลามคงไม่เปิดรายละเอียดแล้วเขาบอกว่า
อ่าหัวเอก เออ้าง
อะลีซุนนะห์และชีอะห์นั้นเห็นพ้องกันว่าโองการนี้ได้ลงมาให้อาลีอิบนุอบีตอเลบ
สร้างภาพ
แล้วก็ทำเป็นอ้างอิงสวยหรูนะมีในตัฟซีรของรอซีตัฟซีรของกุรตูบีตัฟซีรชั้นนำของโลกซุนนี
มีไม่ใช่ประเด็น
มีไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นคือมีแล้วเชื่อถือได้เปล่า
ใช่และประเด็นจะชนิดมีและผู้ตัฟซีรให้น้ำหนักกับอะไรด้วย
ไม่ใช่ว่าเอามา
ไม่ใช่ว่าเขาบันทึกและเองก็เล่น
เอามาแค่นั้นอะ
เอามาแค่นั้นอาจารย์ชริฟแล้วเวลาเขาบันทึกเขาไม่ใช่บันทึกเรื่องเดียว
แต่
เขาบันทึกหมดหะดีษเกี่ยวกับสาเหตุการประทานโองการเนี่ยว่าลงมาเรื่องนี้บ้างลงมาเรื่องนี้บ้างเรื่องเดียวกันแต่เล่าไม่ตรงกันเขาบันทึกหมดแต่เองเนี่ยเห็นชอบเรื่องอะไร จับออกมาใส่นี่นี่นี่คือวิชาการ
อื ม
วิชามารของชีอะห์
คือท่านพี่น้อง
อืม
คือคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยแต่ละอายะเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าสาเหตุในการประทาน
มันต้องมีหะดีษบอก
หลายต่อหลายอายะแทบจะส่วนใหญ่ก็ว่าได้นะ
อืม ใช่
เยอะแยะไปหมดเลยในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ย
อืม
จะมีเขาเรียกสาเหตุของการที่อัลลอฮ์ประทานกุรอานโองการนั้นมา
ในเหตุการณ์อะไร
องค์การนี้มา เหตุการณ์อะไรเนื่องจากอะไร
นบีไปทำอะไรแบบไหนถึงได้ลงไอ้นี่มา
มีอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้กุรอานโองการนั้นอายะนั้นอายะนี้ถึงอายะนี้
ใช่ อืม อืม
เป็นเหตุในการที่ถูกประทานลงมา
อืม
มีสาเหตุ ในบรรดาหนังสือตำราอธิบายกุรอานเนี่ย ก็จะระบุสาเหตุเอาไว้
อืม
ระบุสาเหตุเอาไว้แต่บางทีเนี่ย นักวิชาการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการอธิบายกุรอานเนี่ย
อืม
ก็ไม่มั่นใจอาจารย์ว่าสาเหตุในการประทานเนี่ยมันอะไรกันแน่
อืม อืม
รับรายงานอะไรมาก็บันทึกรับรายงานอะไรมาก็บันทึกบันทึกบันทึกเอาไว้อ้าวสาเหตุน่าจะเป็นอย่างนั้นอ้าวอีกฝ่ายนั้นก็บอกสาเหตุน่าจะเป็นอย่างนี้ก็บันทึกไว้หมดสมมติความน่าจะเป็นว่าสาเหตุมันน่าจะเป็นอย่างนี้บันทึกไว้ห้าแบบสาเหตุน่าจะเป็นห้าแบบ
อืม อืม
เราต้องดูต่อไปสิว่าเจ้าของตำราอธิบายกุรอานเขาให้น้ำหนักกับสาเหตุไหนว่าเป็นสาเหตุนี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุนี้แหละถูกต้องที่สุด
ใช่ นั่นนั่นนั่นให้น้ำหนักนะ
อ่า
สองก็คือถ้าการให้น้ำหนักนั้น เป็นการให้น้ำหนักบนหะดีษดออีฟซึ่งเขาไม่รู้ไง
อืม
ว่าหะดีษนั้นดออีฟเขาตรวจไม่ได้แต่เขาไปเข้าใจว่าหะดีษซอฮีฮ์เขาให้น้ำหนักก็ต้องดูอีกว่าการให้น้ำหนักนั้นให้บนหะดีษที่ถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ ใช่ผมบอกแล้วไง
อืม
คือต้องถูกต้องด้วยแต่ชีอะห์เนี่ยสมมตินะเจ้าของตำราหนังสือ
ใช่ แทบจะไม่ได้ให้น้ำหนักพี่เอามาเลย
สมมตินะเจ้าเจ้าของตำรา
อืม
อธิบายกุรอาน
อืม
อธิบายกุรอานนะไม่ใช่กุรอานเองนะตำราอธิบายขยายความกุรอานเนี่ย
อืม
เขาได้ให้สมมตินะโองค์การหนึ่งหนึ่งเขาได้ให้เหตุการณ์สาเหตุว่ามีเขารับรายงานมารับบอกเล่ามาจากจากคนรุ่นก่อนเขาว่าน่าจะมีห้ามีมีมีสาเหตุ ห้าแบบ แต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าสาเหตุทั้งห้าแบบจะจะลงมาครั้งเดียวนะไม่ใช่นะหนึ่งในห้าเนี่ยมันน่าจะมีอะไรถูกสักอันหนึ่งแหละแต่เขาฟังอะไรมาเขาบันทึกเอาไว้ก่อนเขาฟังอะไรมาเขาบันทึกเอาไว้ก่อนเขาฟังอะไรมาเขาบันทึกเอาไว้ก่อนจนกระทั่งบันทึกแล้วมานับนับประมาณห้าสาเหตุ
อืม
ห้าสาเหตุทีนี้หนึ่งในสาเหตุนั้นสมมติซูเราะห์มาอิดะห์ซูเราะห์ที่ห้าอายะห์ที่ห้าสิบห้าเนี่ยชีอะห์ไปดึงมาแค่สาเหตุเดียวสมมติเนี่ยห้า
อืม
ชีอะห์ไปดึงนิ้วชี้มาสาเหตุนี้
อืม
แล้วก็แล้วก็สาเหตุเนี่ยก็มีในตำราอื่นด้วยมีในตำราอธิบายกุรอาน ในตำราเล่มอื่นๆเล่มอื่นๆแต่ในขณะเดียวกันตำราเล่มอื่นๆเขาก็มีห้าสาเหตุที่เขาก็บอกไว้หมดแหละแต่ชีอะห์เล่น
ใช่ เล่นถอดมา
อิจมะเอกฉันท์เลยว่าสมมติมีตำราอธิบายสมมติมีสิบตำรานะสมมติสิบตำรา
อัลลอฮ์
สิบตำราเนี่ยมีห้าสาเหตุทั้งสิบตำรามีห้าสาเหตุหมดเลย
อืม อืม
อธิบายเขาฟังมาเขาห้าสาห้าสาเหตุห้าสาเหตุสิบ
เล่ากันห้าแบบ
ห้าแบบว่าสาเหตุที่ประธานองค์การนี้เพราะอะไรเพราะอะไรหาแบบรับรายงานมาห้าแบบทุกตำราสิบเล่มสิบผู้เขียนก็เล่าห้าแบบชีอะห์ก็เลยไปดึงแบบที่สองมาเนี่ยนิ้วชี้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าชีอะห์เป็นดึงแบบที่สองมาแล้วบอกว่าอิจมาเอกฉันท์เลยนะบรรดาผู้รู้ซุนนีว่าองค์การนี้ถูกประทานมาเนื่องจากอบีอาลีอิบเนอบีตอเลบแต่งตั้งเป็นผู้นำเป็นคอลิฟะห์ดึงสาเหตุที่สองมาโดยปิดสาเหตุอีกสี่สาเหตุไป
อ่า อืม้ อืม อืม
ทำไมไม่เอามาด้วยล่ะครับอีกสี่สาเหตุว่าเขาก็บอกเอาไว้อันนี้ผมยกตัวอย่าง
อืม เออ อืม
สาเหตุอื่นทำไมไม่เอามาทำไมเอามาสาเหตุเดียวแล้วก็อ้างว่าเป็นเอกฉันท์
อาจารย์ชริฟและที่ทุเรศกว่านั้นขอใช้คำว่าทุเรศเลย
อืม
นักตัฟซีรบางวิจารณ์ด้วยซ้ำว่าหะดีษเรื่องนี้ใช้ไม่ได้
ไอ้เรื่องที่สองเนี่ย
ไอ้เรื่องที่สองเนี่ย
เนี่ยที่ผมสมมติยกตัวอย่างนะเรื่องที่สองเนี่ย
ยกตัวอย่างเรื่องที่สองเนี่ย
ใช้ไม่ได้
คนที่บันทึกเองมันไม่เอาคำวิจารณ์มา
คืออาจารย์
มันเอาการบันทึกมาอย่างเดียว
อ่าเอาการบันทึกคือเจ้าของตำราเขาบันทึกเขาได้ยินอะไรบันทึกอย่างที่บอกไปแล้ว
ใช่และเขาวิจารณ์ได้บรรทัดต่อมา
ว่าไอ้ไอ้สาเหตุที่สองเนี่ย
ว่าไอ้สาเหตุที่สองนี่ไม่จริง
ไม่จริงไม่เอามา
ไม่เอามา
ทุเรศนะ
ทุเรศ
เออ ugly ภาษาอังกฤษ
เออ เอออักลียาฮิลตัดลีสกัซซาบเราว่าเอาไว้
<laughs> ไม่ เออ ไม่ซื่อสัตย์เนี่ยผมบอกแล้วไม่ซื่อสัตย์ผู้รู้ชีอะห์เนี่ย
เหมือนท่านอิบนุตัยมียะห์บอกแหละตัฟซีรชีอะห์ในตัฟซีรตัดลีสอ่ะ
คือ
คือเป็นการตัฟซีรแบบอำพรางอ่ะ
ผู้รู้ชีอะห์ไม่ซื่อสัตย์ในการยกหลักฐาน
แล้วก็ไอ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 คนธรรมดาเวลาไปอ่านโอ้โหอ้างอิงเยอะมากอ้าง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เนี่ยหลักฐานจากซุนนีทั้งไม่จริงได้ไงอ่า
นะมา เนี่ยพี่น้องพี่น้องมันมีอะไรลึกไปกว่านั้นในการวิเคราะห์หลักฐาน
และบางทีอาจารย์ชริฟที่ตลกคืออ้างด้วยว่าตัฟซีรเบอร์หนึ่งของโลกมุสลิมเนี่ยของโลกซุนนีคือตัฟซีรอิบนุกะซีรก็บอกว่าประทานมา
บอกจริง
โอ้โห
บอกจริงแต่ว่าอิบนุกะซีรวิจารณ์
วิจารณ์
เห็นไหมเอาแต่เอาแต่การบันทึก
ไม่เอามา เอาแต่การบันทึก
แต่ไม่เอา
บอกว่ามีในอิบนุกะซีรผมเคยคุยกับผู้รู้เขาที่นครเนี่ย
อืม
คนนั้นอ่ะอาจารย์ชริฟรู้ชื่อนะ
ครับ
มีในอิบนุกะซีรผมบอกไหนไหนมีอ่านการบันทึกของอิบนุกะซีรผมบอกว่าอ่านต่อบรรทัดต่อมาสิอิบนุกะซีรบอกว่าไม่ซอฮีห์เนี่ย
เออเห็นไหมเห็นไหม
มันไม่มีอิบนุกะซีรคน
คนละฉบับ
คนละฉบับฉบับอิบนุกะซีรที่เองมีในฉบับวะฮาบีพิมพ์อ่าเอาเอามามาอย่างงี้มาอย่างงี้
ก็ว่ากันอย่างนั้นไปเห็นไหมบิดเบือนไปอีกอ้าง
ผม ท้าสาบานเลยเอางี้เนี่ยถ้าเองมีฉบับอมตะและฉันมีฉบับวะฮาบีเนี่ยสาบานกันเลยไหมล่ะ
ผมว่า สุดท้ายเราท้า ให้เอาฉบับที่คุณบอกว่าฉบับที่ไม่ใช่วะฮาบีพิมพ์ให้เอามาที่บ้านอาจารย์ปราโมทศรีอุทัย
อืม เออ อาจารย์ปราโมทย์ศรีอุทัยอยู่นครนะ
สุดท้ายเนี่ย เอามาไม่ได้
เขาบอกไงเราพูดกับลูกศิษย์เขาเขาบอกไงมึงไปหาเอาเองแล้วกันกูไม่เกี่ยว
แล้ว เออ
นี่อย่างนี้เลยนะพูดงี้เลยนะ
เราเนี่ยพูดให้ลูกศิษย์เขาบอกไปบอกอาจารย์ตัวเองด้วยนะถ้าอ้างว่าฉบับอิบนุกะซีรฉบับที่ไม่ใช่วะฮาบีพิมพ์ซาอุดีพิมพ์เนี่ยนะ
ไปบอกอาจารย์หุ่น คือตอนแรกตอนแรกคุยกับอาจารย์เขาอาจารย์เขาไม่กล้ารับ คุยโดยตรงไงให้ไปเอาฉบับนี้ไปบ้านอาจารย์ประโมทอาจารย์เขาไม่ตอบผมมาคุยกับลูกศิษย์ลูกศิษย์เขารับปากอาจารย์เขาบอกมึงไปรับปากทำไมมึงไปเอาเองแล้วกัน
อืม อืม หาเอง
อืม
หาเองไม่รู้ฉบับนี้ซ่อนอยู่ในถ้ำไหนก็ไม่รู้ฉบับอิบนิกะซีรที่ไม่ได้พิมพ์โดย
อืม
วะฮาบีอ่ะเขาอ้างเห็นไหมเวลาเรายกอิบนิกะซีรมาแล้วบอกอ่านต่อไปสิอิบนิกะซีรเนี่ยวิจารณ์เรื่องนี้เรื่องที่ว่ารุกัวจ่ายซะกาตตอรุกัวเนี่ยอิบนิกะซีรเนี่ย
อืม อืม อืม
ตำราอธิบาย คัมภีร์อัลกุรอาน เป็นตำตำราเอกของโลกอะลิสุนนะเนี่ย ใช่ถูกต้องเป็นตำราเอกจริง
อืม
แต่ทำไมไม่อ่านอีกบรรทัดหนึ่งไงอิบนิกะซีรอธิบายว่าเหตุการณ์นี้ไม่จริงเชื่อถือไม่ได้เหตุการณ์นี้ทำไมไม่เอามา
อืม
ก็อ้างโอ้ยบรรทัดนี้มันไม่มีไอ้บรรทัดที่คุณให้ผมอ่านเนี่ยมันไม่มีฉบับของคุณนะวะฮาบีนะมา
อืม
ฉบับผมมันไม่มีอ้าวงั้นเราท้าให้คุณเอาฉบับคุณนะที่ไม่มีการวิจารณ์ของอิบนิกะซีรว่าไอ้เรื่องเนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้คุณบอกอิบนิกะซีรไม่ได้วิจารณ์อย่างนี้เอามาฉบับคุณ
อืม แล้วอิบนุกะซีรเนี่ยพี่น้องจำจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะตัฟซีรอ่าตัฟซีรอิบนุกะซีรเนี่ย
เอามาไม่ได้
อัลกุรอานิลอาซีมเนี่ย
อืม
อิบนุกะซีรนี่เป็นหนังสือเบอร์หนึ่งในตัฟซีรที่เขาได้ที่ซุนนะห์เราให้การยกยกย่อง
ครับ
ทุกพวกเก่าใหม่ไม่ไม่สนละ
อืม
คณะเก่าคณะใหม่เนี่ยยอมรับเล่มเดียวกันแต่ว่าในบ้านเราไม่ค่อยเรียนกัน
อ่า อืม
ในบ้านเราจะชอบใช้ตัฟซีรยาลาลีนเพราะอิบนุกะซีรนี่เยอะเยอะและยาว
อืม
และเป็นตัฟซีรที่เช็คสายรายงานให้ด้วยเลย
ตรวจสายรายงานเลย
เกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเช็คให้เลย
คืออย่างนี้อาจารย์
และอ้างว่าอิบนุกะซีรบอกว่าลงมาเพราะอาลีตรงไหนอะ
คืออย่างนี้ครับพี่น้องคืออิบนิกะซีรเป็นอุลามะที่มีความสามารถเชี่ยวชาญในการอธิบายกุรอาน
กุรอาน
ท่านแต่งหนังสือเล่มหนึ่งคือตัฟตัฟซีรชื่อตัฟซีร
อัลกุรอานิลอาซีม
อัลกุรอานนี่อาซีม
อืม
เรียกง่ายๆอิบนิกะซีร
ตัฟซีรอิบนุกะซีร
คือท่านยกยกคือท่านได้รับรายงานเล่าใครเล่าเรื่องอะไรให้
อืม
สายรายงานอะไรท่านเอามาจดจดบันทึกบันทึกก่อนอย่างที่ผมบอกไปถ้าท่านพี่น้องติดตามครั้งก่อนๆอุลามะในสมัยอดีตเขาฟังเรื่องอะไรมาเขารับเรื่องอะไรมาเขาจะบันทึกบันทึกบันทึกเชื่อได้เชื่อไม่ได้ค่อยว่ากันบันทึกกันก่อนแต่เขาจะบันทึกสายรายงานเขาฟังมาจากใคร
อืม
ฟังมาจากใครฟังมาจากใครฟังมาจากใครบันทึกเอาไว้ก่อนแล้วค่อยไปตรวจที่หลังแต่อิบนิกะซีรเนี่ยไม่เท่านั้น
อืม
บันทึกบันทึกบันทึก
ตรวจแล้วก็วิจารณ์
ตรวจให้เองเลยเสร็จสรรพเลยในตำราตัวเองเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ที่บอกท่านอาลีรูกัวเรามีคนขอทานมากระดิกกระดิกกระดิกนิ้วแล้วก็มาเอาแหวนไปนะจ่ายสกัดแหวนนะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์
อืม อืม ไม่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์หะดีษนั้นไม่ซอฮีฮ์
เชื่อถือไม่ได้อิบนิกะซีรวิจารณ์เอาไว้ในคำในตัฟซีรของท่านใน
อืม
ตำราอธิบายของท่าน
อาจารย์ชริฟอย่างเงี้ย
ชีอะห์ยกมาแต่ชีอะห์ไม่ยอมเอาอีกบรรทัดหนึ่ง
เดี๋ยวนะอาจารย์ชริฟอ่ะผมจะอ่านให้ฟังยังทันนะ
ครับ
ทันแล้วมั้ยเนี่ยเล่มเนี่ยอัลมุรอญิอาตที่ต้องญาอาตอ่ะนะ
อืม
เขียนโดยอับดุลฮุเซนบ่าวของฮุเซนเนี่ยนะเขาเราก็อับดุลลอฮ์เขาอับดุลฮุเซนนะ
อืม ครับ
อับดุลฮุเซนแปลโดยอายุบยอมใหญ่นะหนังสือเล่มเนี่ยหนังสือชีอะห์
ครับ
ภาษาไทยอาจารย์ชริฟดูในหน้าที่สองร้อยแปดสิบสอง
อ่า
ผมอ่านสรุปเลยนะ เขาบอกว่า มีหลักฐานหะดีษที่ซอฮีห์ มีหลักฐานหะดีษที่ซอฮีห์ซึ่งเป็นสายสืบที่สอดคล้องต้องกัน จะให้ผมอ่านหมดเลยนะ
อืม
จากบรรดาอิหม่ามผู้สืบเชื้อสายอันบริสุทธิ์ว่าสาเหตุของการประทานโองการนี้โองการที่พูดเนี่ยเกี่ยวกับในตอนที่ท่านอาลีได้บริจาคแหวนของท่าน
อืม
ขณะที่ท่านโค้งในการทำนมาซ
อืม
ท่านสามารถท่านสามารถที่จะค้นคว้าหาหลักฐานโดยละเอียดในเรื่องนี้
อ่า
จากสายสืบอื่นๆนอกเหนือจากพวกเขาคืออิหม่าม
อ่า อืม
เช่นฮะดีษของท่านอิบนุสสลามเห็นไหมเริ่มมาซุนนีแล้วเริ่มมาซุนนีแล้ว
อ่ามาสุนีละ
ฮะดีษของท่านอิบนุสสลามที่มีรายงานอ้างถึงท่านศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยโปรดได้พิจารณาฮะดีษบทนี้ในหนังสือซอฮีฮ์ของท่านนาซาอีมีด้วย
ซอฮ์นะซาอีมีด้วยเหรอ
มีด้วยซอฮีฮ์นาซาอี
ไม่มีนะตำรานี้ไม่มีซอฮ์นะซาอีนะไม่มี
เนี่ยนะมั่ว เนี่ยมั่วถึงได้บอกว่ามั่ว
อ่าหมดหมดเวลายังครับทีมงานอ่านอีกหนึ่งนาทีอ้าว
อ่ะ หนังสือของท่านนาซาอีเนี่ยชื่อว่าซูนัน
ไม่ใช่ซอฮ์
ซูนันอันนาซาอีโอเคแต่อาจจะมีนะอาจารย์ชริฟเชคอัลบานีถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือเชครุ่นหลังๆเนี่ยเขาไปคัดเฉพาะซอฮีฮ์ที่อยู่ในเล่มเนี้ย
อืม หะดีษที่เชื่อถือได้
เฉพาะเฉพาะที่ซอฮีฮ์ออกมาแยกต่างหากตั้งไว้ฮะดิษนาซาอีแต่นี่มั่นใจว่าท่านไม่ใช่ฮะดิษซอฮีฮ์นาซาอีในในในความหมายนั้น
อืม อืม อืม
เพราะมันมีซอฮีฮ์นาซาอีดออีฟนาซาอีเห็นไหมแต่นี่นี่มาซอฮีฮ์นาซาอีอาจารย์ชริฟยังไม่พอ
อื ม ครับ
และ เขาเรียกว่าซิฮะฮุสซิตตะ
อ่าไปกันใหญ่เลยคราวนี้
ไปกันใหญ่
คืออ้างชื่อหนังสือนี่ก็อ้างหลอกลวง
ให้ให้ซอฮีฮ์ ซอฮีฮ์หกเล่ม
ผู้รู้
มีที่ไหนหนังสือที่ซอฮีฮ์หกเล่ม
อ้างชื่อหนังสือนี่ก็บิดเบือน
เราเนี่ยซอฮีฮ์มีสองเล่มบุคอรีมุสลิมที่เหลือเขาเรียกสุนัน
ที่อะไรซอฮ์ซิตตะ
ซอฮีฮ์ซิตตะหนังสือซอฮีฮ์
หกเล่มไม่มีนะ
หกเล่ม
หกเล่มเนี่ยไม่มีมีแค่สองเล่มเท่านั้นเห็นไหมอ้าง
อืม อืม
ผู้ผู้คนไม่มีความรู้เห็นไหมอ่านแล้วไม่รู้ว่าเขาอะไรเป็นอะไรใครเป็นใคร
อืม อืม
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอินชาอัลลอฮ์น่าจะวิเคราะห์ด้วยว่าอาจารย์เวลาอ่านหนังสือเนี่ยถ้ารู้ว่าใครเป็นใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเลย เนี่ยมันต้องรู้
เล่มไหนเป็นเล่มไหนตำราของใครเป็นของใครเนี่ยนะถ้าอ่านแล้วรู้เนี่ยนะท่านพี่น้องเอ้ยท่านพี่น้องสบายใจพี่น้องจะไม่ถูกหลอกอีกเยอะเลยโดยเฉพาะพี่รู้
อืม
พี่พี่น้องชาวชีอะห์เนี่ยอ่านแล้วรู้ใครเป็นใครคนนั้นเป็นคนนั้นตำราของคนนี้เป็นตำราเอกตำรารองอย่างนั้นอย่างนี้ถ้ารู้อย่างเนี้ยนะท่านพี่น้องถ้ารู้ตั้งแต่แรกแล้วท่านไม่ไปเป็นชีอะห์แน่แต่โอเคแต่ท่านพี่น้องอาจจะ
อืม อืม
เห็นสัจธรรมความจริงปรากฏเยอะและท่านพี่น้องอาจจะกลับใจจากชีอะห์มาถูสู่แนวทางอะห์ลุสซุนนะห์ก็หลายท่านแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ดีนะครับแต่เราจะวิเคราะห์นะครับท่านพี่น้องท่านใดเนี่ยถ้าฟังการวิเคราะห์ของเราแต่ต้องฟังตั้งใจนะแล้วยังไม่เข้าใจท่านพี่น้องโทรมาได้อินชาอัลลอฮ์เราจะวิเคราะห์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่สรุป ท้ายรายการอีกหนึ่งนาทีเนี่ยก็คือว่า ชีอะห์ยกตำราของอะห์ลุสซุนนะห์มาแต่ยกมาไม่หมดเอาง่ายๆเลยยกมาไม่หมด เอาแต่ที่ตัวเองจะเอา และไอ้ที่ตัวเองจะเอาเนี่ยเจ้าของตำราเขาวิจารณ์ว่าไอ้ที่ตัวเองจะเอาเนี่ยไอ้นั่นน่ะส่วนนั้นน่ะเชื่อไม่ได้แต่ชีอะห์ก็ยังจะเอามา เอาตำราอะห์ลุสซุนนะห์มาดึงผู้รู้อะห์ลุสซุนนะห์มา ใช่เรายอมรับผู้รู้นี้เป็นผู้รู้ที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ไปเอาท่อนหนึ่งของสิ่งที่ผู้รู้ท่านนั้นกล่าวเอาไว้จากหลายๆท่อนนะไม่เอามาทั้งหมดนะไปดึงท่อนที่ตัวเองจะเอามา
อืม
และไอ้ท่อนที่ตัวเองดึงมาเนี่ยผู้รู้ที่เป็นเจ้าของตำราเนี่ยเขาวิจารณ์ว่าเชื่อไม่ได้ แต่ชีอะห์ไม่ยอมเอาคำวิจารณ์มาด้วยเห็นไหมนี่คือความไม่ซื่อสัตย์ในการยกหลักฐานและถ้าพี่น้องจะเห็นต่อต่อไปอินชาอัลลอฮ์ความไม่ซื่อสัตย์ของผู้รู้ชีอะห์ในการยกหลักฐานของอะห์ลุสซุนนะห์มาสนับสนุนความเชื่อตัวเองสุดท้ายก็จะเอาให้ได้แหละไม่ว่าหลักฐานมันเชื่อไม่ได้ก็จะเอาให้ได้เพราะตัวเองเชื่อไปแล้ว ตัวเองเชื่อไปแล้วสุดท้ายก็เอาความเชื่อตัวเองมาเป็นหลักฐานมาเป็นฐานหลักและทุกอย่างจะต้องขึ้นอยู่บนนี้อะไรที่ไม่สอดคล้องกับฐานหลักก็ปัดทิ้งหมดไม่ว่าหะดีษจะเชื่อถือได้
อืม
มากน้อยขนาดไหนก็ไม่สนหรือไม่ว่าหะดีษจะเก๊ขนาดไหนจะเป็นหลักฐานไม่ได้เชื่อไม่ได้ขนาดไหนแต่มันสอดคล้องกับความเชื่อตัวเองก็จะดึงหะดีษตัวนั้นมาให้ได้ สุดท้ายนี่ ก็หลงกันอยู่อย่างนี้อินชาอัลลอฮ์จนกว่าจะได้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์